ตอนมารับตำแหน่งเนี่ยเป็นช่วงโควิดพอดีเลย แล้วก็เป็นช่วงโควิดที่กำลังสดๆร้อนๆเลยนะครับ ต้องยอมรับว่าก็มืดแปดด้านเหมือนกัน
ตอนที่ไปยืนดูผลงานตัวเองก็มีคนแบบเอ้ยทำไมคนนี้นามสกุลชลาชล อาจจะมีการซื้อตำแหน่งกันหรือว่าอะไรกันอะไรเงี้ยเป็นเหตุผลทางธุรกิจหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่จริงๆแล้ว
สวัสดีครับ ผมกิติณัฐ ชลาชลนะครับ ต้า ตำแหน่งกรรมการผู้จัดการบริษัทชลาชลจำกัดครับ ชลาชลก็เปิดมาแล้ว สามสิบหก ปีนะครับ ปีนี้เป็นปีที่ สามสิบหก เปิดมาสาขาแรกนะครับ ก็ที่ซอยทองหล่อนะครับ เป็นร้านเล็กๆในซอยทองหล่อนะครับ เริ่มต้นมาจากดร.สมศักดิ์ชลาชล ซึ่งเป็นคุณน้าของผมนะครับ รับตำแหน่งมาแล้ว สาม ปีครับ ตอนมารับตำแหน่งเนี่ยเป็นช่วงโควิดพอดีเลย แล้วก็เป็นช่วงโควิดที่กำลังสดๆร้อนๆเลยนะครับ ต้องยอมรับว่าก็มืดแปดด้านเหมือนกัน ไปไม่ถูกเหมือนกันนะฮะ แต่ว่ามีดร.สมศักดิ์นะครับคอยให้คำปรึกษาอยู่ เราควรจะแก้ปัญหาอย่างไรนะครับในเบื้องต้น อันดับแรกต้องตั้งสติก่อน ดูว่าอะไรเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับ ซึ่งสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือพนักงานของเรานั่นแหละ ในบรรดาช่างของเราผู้ช่วยช่างของเราที่อยู่หน้าร้านแคชเชียร์ พี อาร์ ทุกคนฮะ อันนี้คือ emotional product ของเรานะฮะ ที่เราจะต้องดูแลเป็นอันดับแรกก่อนนะครับ จริงๆผมเชื่อว่างานบริการนะครับ ธุรกิจบริการเรื่องของคนมีความสำคัญ โดยปกติแล้วเนี่ยสินค้าถ้าเป็นสินค้าที่ไม่มีชีวิตเนี่ยเราก็ทำวิจัย อาร์ แอนด์ ดี ทำให้สินค้ามีคุณภาพที่สุด แต่ว่าในเรื่องของ emotional product เนี่ยเรื่องของมนุษย์เนี่ยจะทำยังไงให้เขาไปบริการลูกค้าได้อย่างดีนะครับ ต้องทำให้พนักงานของเรานะครับอยู่ดีกินอร่อยและมีความสุข เขาก็จะส่งต่อนะครับ ความสุขตรงนั้นการบริการตรงนั้นเนี่ยไปสู่ลูกค้า อยู่แล้วนอกจากมีความสุขแล้วเนี่ยเขาจะได้อะไรกลับไปที่พัฒนาตัวเองมากขึ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องขององค์ความรู้นะครับ เรื่องของนวัตกรรมต่างๆ ของเราเนี่ยก็จะมีในเรื่องของพัฒนา skill นะครับของพนักงานอยู่ตลอดเวลาเพื่อให้เขาเนี่ยไปต่อยอดได้ ในอนาคตนะครับ การทำธุรกิจของชลาชลเนี่ยเรามีอยู่ สาม ส่วนละกัน หนึ่ง แน่นอนเลยก็คือในเรื่องของซาลอน เราดำเนินกิจการเนี่ยมาอยู่แล้ว สามสิบหก ปีนะครับ เราจะทำอย่างไรนะครับให้ซาลอนของเรามีพนักงานมีช่างที่มีคุณภาพนะครับ เราก็เลยมีในส่วนของชลาชลอะคาเดมี่นะครับที่เป็นสถาบันนะครับในการอบรมและให้ความรู้นะครับใน part ที่สามนะครับ Product นะครับสินค้านะครับเป็นสินค้าที่มีคุณภาพนะครับ เราคิดค้นมาจากประสบการณ์นะครับ สามสิบหก ปี เพื่อที่ออกมาให้แก้ปัญหาต่างๆนะครับ เส้นผมและหนังศีรษะนะครับ
สวัสดีค่ะปิยณีชลาชลนะคะ แตงโมค่ะ ตอนนี้ดำรงตำแหน่งกรรมการบริษัทชลาชลและครูใหญ่โรงเรียนเสริมสวยชลาชลค่ะ ก่อนที่จะมาเป็นครูใหญ่ตอนนี้นะคะ ก่อนหน้านี้ก็เกิดและเติบโตที่ร้านเสริมสวยชลาชลนะคะ ก็คือเริ่มเรียนเสริมสวยตั้งแต่อายุสิบห้า ทำงานอยู่หน้าร้านเสาร์อาทิตย์ก็จะมาสระผมกวาดผมทำทุกอย่างทำทุกหน้าที่ทุกตำแหน่งทั้งผู้ช่วยช่างประมาณแปดปี แล้วก็ขึ้นเป็นช่างซอยประมาณ เจ็ดแปด ปีได้ค่ะ แล้วก็เข้ามาดูแลโรงเรียนเสริมสวยตรงนี้ค่ะ ครั้งแรกเลยก็คืออยู่ๆคุณอาเรียกเข้าไปห้องทำงาน แล้วก็ถามว่าจะเป็นไหมช่างทำผม อาจจะเป็นบังคับเลยก็ได้ เพราะว่าเป็นหลานสาว พี่ๆก็จะไปแนวทางบริหารกันหมด ก็จะมีแตงคนเดียวที่ได้เรียนเสริมสวยจากคุณอา แล้วก็คุณอาก็จะพาไป อบรมไป train ที่ต่างประเทศไปเยอรมันไปญี่ปุ่นไปกับทางแบรนด์ต่างๆ ที่คุณอาเป็น brand ambassador ของทางแบรนด์นะคะ ได้แชมป์มาเมื่อปี สองพันหก ค่ะ รุ่นของ Newcomer เป็นช่างผมหน้าใหม่ ตอนนั้นก็ไม่อยากเชื่อตัวเองเหมือนกันว่าตัวเองจะได้ตำแหน่งนี้ คิดในใจว่าเอ๊ะเขาซื้อตำแหน่งให้เราหรือเปล่า <laughs> จริงๆนะคะ เพราะว่าตอนที่ไปยืนดูผลงานตัวเองก็มีคนแบบเอ้ยทำไมคนนี้นามสกุลชลาชล เป็นเหตุผลทางธุรกิจหรือเปล่าอะไรเงี้ย แต่จริงๆแล้วพอมารู้จริงๆเออฝีมือเราก็ไม่ได้ด้อยไปกว่าใครนะคะ ตอนแรกก็ยังเป็นคนที่ไม่มั่นใจตัวเอง ใช้ประสบการณ์ฝีมือเป็นตัวพิสูจน์นะคะ คือเหมือนผ่านทุกกระบวนการทั้งหมดมามาแล้วอะค่ะ ก็เลยได้เข้ามาเป็นครูตอนนี้ค่ะ โรงเรียนเสริมสวยชลาชลเนี่ยค่ะ เปิดได้เมื่อประมาณ แปดเก้า ปีที่แล้ว ก่อนหน้านี้มันเป็นชลาชล Hair Training Center ที่แรกที่ทองหล่อ มีการจัดอบรม มีการ training พนักงาน เริ่มแรกก็คือ training พนักงานภายในก่อน เอาช่างมาเรียน train อบรม มีเราจะเรียนกันเข้มข้นมาก ช่างซอยและผู้ช่วยช่างเนี่ยค่ะจะถูกอบรมอย่างน้อยปีละสองครั้ง พอมาอบรมพนักงานตัวเองก็มีคนบุคคลภายนอกหรือบุคคลสนใจเข้ามาเรียน เพื่อที่จะเป็นเจ้าของร้าน เพราะตอนนี้โรงเรียนเสริมสวยชลาชลเราสอนจากคนที่ไม่เป็นนะคะ ตอนนี้ก็เป็นเจ้าของร้านในร้านเสริมสวยในประเทศไทยก็เป็นลูกศิษย์ชลาชลกันเยอะพอสมควร
จุดหมายสูงสุดของชลาชลนะครับ แน่นอนผมต้องสืบสานและสานต่อนะครับ คือไม่ใช่แค่พัฒนาแค่ชลาชล จริงเราตั้งใจที่จะยกระดับมาตรฐานอุตสาหกรรม ช่างเสริมสวยของไทยนะครับ ให้มีมาตรฐานคนไทยเนี่ยฝีมือไม่แพ้ ใครในโลกอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าสิ่งที่ขาดคือเรื่องของ standard เรื่องของมาตรฐาน ที่จะทำยังไงให้ยกระดับตรงนี้นะครับ ให้ชาวต่างชาติได้ยอมรับในมาตรฐานตรงนี้ เพราะเรามีฝีมืออยู่แล้วนะครับ ถึงขั้นที่ว่าเราจะเป็นฮับหรือเป็นศูนย์กลางนะครับของอาเซียนให้ช่างผมประเทศไทยนะครับ เป็นศูนย์รวมช่างที่มีฝีมือที่ดีและมีมาตรฐานสากลในภูมิภาคอาเซียนนะครับ ต้องมาเรียนมาศึกษากับเรา นี่คือสิ่งที่ทาง เราและชลาชลนะครับมองเอาไว้นะครับ ซึ่งเป็นปณิธานของดรสมศักดิ์ชลาชลคุณน้าของผมครับ ทุกท่านสามารถติดตามนะครับข้อมูลข่าวสารนะครับของชลาชลไม่ว่าจะเป็นโปรโมชั่นพิเศษนะครับ สินค้านะครับ สามารถสอบถามนะครับข้อสงสัยนะครับเกี่ยวกับการทำผมเสริมสวยนะครับ กับทางชลาชลได้ตามช่องทางโซเชียลมีเดียนะครับที่ขึ้นด้านล่างนี้นะครับ มี Facebook อ่า YouTube นะครับ Instagram นะครับ แล้วก็ TikTok นะครับผมครับขอบคุณมากครับ